ของ Pop Mart โดยเฉพาะน้องลาบูบูนะตอนนี้ใครไปห้างใหม่อย่างเซ็นทรัล พาร์คใช่ไหมเขาชื่อเซ็นทรัลพาร์คดุสิตใช่ไหมครับ ก็จะเห็นเลยครับว่าเขามีกิจกรรมโอ้โหต่อแถวกันแบบลึบลับเลยนะสำหรับลาบูบูนะก็ต้องบอกเลยครับว่าน้องลาบูบูตุ๊กตาจาก Pop Mart เนี่ยก็ยังคงฮิตติดลมบนไปทั่วโลกวันนี้ไม่ใช่แค่ในเอเชียแล้วครับข้ามไปถึงฝั่งของยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วยนะครับเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจระดับโลกเลยสร้างรายได้มหาศาลจากการขายแบบกล่องสุ่ม ทำให้ตลาด resale เนี่ยเติบโตมากๆนะแต่ว่านักวิเคราะห์เริ่มตั้งคำถามครับว่ามันจะยั่งยืนได้ไหมสำหรับกระแสนี้ แล้วอะไรเป็นตัวขับเคลื่อน เศรษฐกิจของลาบูบูหรือว่า economy ของลาบูบูครับก็ต้องบอกว่ากระแสโลกครับรายได้ของ Pop Mart เนี่ยในต่างประเทศพุ่งขึ้น 440% โดยเฉพาะใน สหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปครับ มูลค่าในตลาด resale นะตุ๊กตาบางรุ่นเนี่ยถูกประมูลในราคาที่สูงมากเพราะว่ามันเป็นตัว rare แล้วก็ทำให้ยอดขายในตลาดรองหรือว่า resale เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการตลาดผ่านกล่องสุ่มนั่นเองนะมันก็เลยเป็นกลไกครับกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดการอยากสะสมแล้วก็ซื้อซ้ำก็คือถ้ายังไม่ได้ตัวที่ต้องการก็ไปตามหาไปตามล่านะแล้วก็ซื้อซ้ำนะเพื่อหวังจะได้ตัวที่เป็นตัว rare นั่นเองนะครับแต่มันก็มีสัญญาณที่น่ากังวลเกิดขึ้นเหมือนกันครับจากพฤติกรรมแบบนี้นักวิเคราะห์หลายๆรายนะก็คือคนที่เขาลงทุนใน เรียกว่าหุ้นของ Pop Mart นะแล้วก็คนที่อยู่ในตลาด นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์เปรียบเทียบครับว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันก็เหมือนสมัยตอนยุค 90 ที่ตุ๊กตาบาร์บี้มันเคยโด่งดังนะครับแล้วก็ถีบตัวสูงขึ้นก่อนที่ตลาดจะ collapse หรือว่าล่มสลายนะ ถามว่าแล้วลาบูบูเนี่ยมีความกังวลอะไรบ้างก็ต้องบอกว่ามันมีความกังวลหลายเรื่องครับเรื่องแรกเลยก็คือว่าขาดเรื่องราวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับตัวลาบูบูเองมันไม่ได้มีเนื้อหาหรือว่ามีหนังหรือว่าการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมา support เหมือนพวกแฟรนไชส์อื่นๆอย่างเช่นโปเกมอนหรือดิสนีย์นะแล้วก็เรื่องที่2ก็คือตลาดเนี่ยผันผวนมากๆครับราคา resale เนี่ย บางทีก็ลดลงถึง 50% ซึ่ง มันเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะก็มีราคา resale ที่ฮวบตกลงไปนะครับแล้วก็มีการออกน้องลาบูบูตัวมินิออกมาเพื่อกระตุ้นตลาดอีกนะแต่ว่ามันก็มีความผันผวนค่อนข้างสูงครับ3ก็คือกระแสออนไลน์เนี่ยมันก็มาไวไปไวครับ ความนิยมมันก็ เรียกว่าเหมือนแบบแป๊บเดียวหายไปได้นะทีนี้ ณปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยครับว่าในเอเชียอาจจะเบาบางลงนะคือในจีนนี่ตอนนี้ไปก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากมายนะในไทยก็อาจจะเฉพาะเสาร์อาทิตย์มั้งวันธรรมดาก็อาจจะเงียบๆนะบางสาขาก็ ไม่ต้องจองออนไลน์แล้วก็สามารถเข้าได้เลยนะครับแต่ว่าลาบูบูในอเมริกาเนี่ยมันกำลังดังมากนะตอนนี้ถึงขั้นที่ว่าในยุโรปในอเมริกาเนี่ยกลายเป็นสินค้าที่ใครมีถือว่าอินเทรนด์มากๆแล้วใครล่ะที่ทำให้กระแสนี้เกิดขึ้นในอเมริกาก็ต้องบอกว่าก็มาจากเหล่าคนดังนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นคุณคิมคาเดเชียนหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์นะเพราะว่ามีการเอามาห้อยนะ มันก็เลย ตามพวกกระเป๋าตามกางเกงต่างๆนะมันก็เพิ่มความการมองเห็นนั่นแหละทำให้ตลาดในสหรัฐเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วครับแล้วก็ กลยุทธ์กล่องสุ่มอย่างที่เล่าไปครับมันสร้างความตื่นเต้นให้กับคนนะมาแกะโชว์กันโชว์กันอย่างนี้นะแล้วก็สร้างคอนเทนต์ได้ว่าได้ตัวละครใหม่ได้ สินค้าตัวที่ถูกใจนะหรือว่าตัว rare มันก็เลยทำให้กระบวนการ resale เนี่ยยิ่งไปกระตุ้นทำให้เกิดความอยากได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะมันก็ไปสร้างมูลค่าสำหรับตุ๊กตารุ่นหายากนั่นเองครับทาง Pop Mart ในอเมริกาเองก็มีการขยายสาขาทั้ง เรียกว่าสาขาจริงๆแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะให้สามารถเข้าไปจองหรือว่าซื้อได้ซึ่งเมืองไทยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เมื่อสักปี2ปีที่แล้วนะก็คือเข้าไปเพื่อจะ ได้ ticket พิเศษในการซื้อตัว rare นั่นเองนะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึง ตัวของน้องลาบูบูเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับอย่างสุดท้ายก็คือกระแสบนโซเชียลครับค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ดุเดือดมากๆนะทำให้มีการแบบอวดกันแล้วก็โชว์กันนะมันก็เลยเกิดเป็นความอยากได้ในตลาดของอเมริกานั่นเองครับเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นครับในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 นี้เองนะยอดขายลาบูบูในสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 5,000 เท่าโอ้โหเอ้ยโทษ 5,000% นะหรือ50 เท่าซึ่งมันเยอะมากนะ 5,000% ทำให้เกิด เขาเรียกว่าความบูมแล้วก็เฟื่องฟูมากๆนะแต่ว่ามันก็เกิดปัญหาตามมาด้วยนะสำหรับ Pop Mart เองก็คือว่ามันมีของปลอมเข้ามาขายนะเนื่องจากว่าพอมันเป็นตุ๊กตาใช่ไหมมันก็เกิดการก๊อปปี้ได้ง่ายหรือว่า ซื้อของปลอมง่ายกว่าในเมื่อของแท้มันซื้อยากเสียเหลือเกินนะก็ ในเมื่อซื้อไม่ได้ก็เข้าพวกเว็บไซต์ทั่วๆไปก็สามารถที่จะกดซื้อตัวปลอมได้ในราคาถูกๆนะบางทีพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยซื้อแบบนี้ก็พอเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันก็เกิดขึ้นกับของเล่นที่อยู่ในกระแสแบบนี้มาอย่างยาวนานนะแล้วก็ยังคงเป็นอยู่นะครับก็ต้องไปดูกันครับว่ากระแสของลาบูบูเนี่ยจะสามารถ พา Pop Mart เติบโตไปได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับแล้วก็จะสามารถสร้างความยั่งยืนได้ยังไงเพราะว่า ตุ๊กตาหลายๆแบรนด์มันก็เกิดขึ้นแล้วก็หายไปนะแล้วก็ ในอดีตมันก็เป็นแบบนี้ก็ต้องไปดูกันครับว่า Pop Mart จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ซ้ำในทุกๆ Q หรือในทุกๆปีได้ไหมนะไม่งั้นนักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์ก็จะยังมองเห็นความเสี่ยงนี้ที่ค่อนข้างน่ากังวลอยู่ซึ่งในจีนเองนะครับก็มีมาตรการออกมาแล้วด้วยว่าอาจจะไม่อนุญาตให้ขายแบบกล่องสุ่มในอนาคตนะรู้สึกว่ากฎหมายเขาจะเริ่มจริงจังนะเพราะว่าเขามองว่าการขายแบบกล่องสุ่มเนี่ยเข้าข่ายการเป็นการค้าแบบ การพนันเนาะ ก็ต้องไปดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคสวัสดีเพื่อน
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ